ยิงนะเริ่มเกมขึ้นมาน้องดองเซฟ พี่ดิวได้บอล ออกขวาสุดให้พี่เบิร์ด จะไม่ให้พี่ก็ที่ไหน ดักบอลรหัสที่บ่อยวะ
ไม่รู้
พี่เพชร ขวาไม่ได้พี่เต้วันนี้เล่นใน คู่กับพี่ไดเซนเตอร์ขวา พาบอลขึ้นมามองแล้วจะยกข้ามลายมาฝากโอ้โหลุดเลยยิง เฮ้ยอันนี้คือช้อยที่เรา ที่เราคุยโมเดลเมื่อวานแล้วเนี่ย ปีกนะแล้วเซนเตอร์ตัวในเฮ้ยไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวในแทงลูกนี้พี่พา เอาแล้วพี่โน่ยิงเรียบร้อยโอ้โห นี่น่าจะของโอกาสประมาณครั้งที่สามนะครั้งแรกนี่ผมจำได้ที่ พี่เจน ยิงแถวสองติดบล็อก
พี่ผีพี่ผี
ผีผีฮะแฟนคลับทางด้านของพีพีแปดห้าฮะ
กรรมการ กรรมการกรรมการ
บอกว่ากรรมการเสื้อขาวนี่หน้าคุ้นๆนะฮะ เหมือนเขาจะเคยมีเรื่องในบอลเดินสายที่ไหนสักที่ไม่ใช่ฮะเป็นพี่บิ๊กของเรานั่นเอง ตรงนั้นแคบแล้วพี่ไหนพยายาม พีดิว เลี้ยง เลี้ยงเพื่อจัดเชฟใหม่ ยิงลูกนี้ลองดูโอ้โห อย่างว่าฮะมันเป็นเลขสองฮะพื้นสนามมันก็จะแบบสามหนึ่ง แล้วยังไงยิงพาไปแล้วโอ้โห แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะโอ้โห ชัยชนะของพีพีแปดห้าหนึ่งประตูต่อศูนย์